สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีสมาชิก เอ่อ YouTube ทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกนก ลงเมื่อ สิบ วันที่แล้วนะครับ ลูกนกอายุ สิบ วันนะครับผม นะครับ นี่ครับก็โตเยอะเลยนะครับผมแต่ว่า เราก็เลี้ยงไปให้ครบ สี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันนะครับ เรา ถึงจะรู้นะครับว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับผม นะครับ ถ้าในช่วงเล็กอย่างนี้นะครับ เอา ออกมาจากไข่นะครับ ผมก็ อบด้วยหลอดไฟนะครับผม นะครับ อาหารเราก็ควรที่จะเติมตลอดนะครับ แล้วก็น้ำนะครับอย่าให้ขาดนะครับเห็นครับก็ สิบวันเนี่ย รูปร่างก็เริ่มเหมือนนกที่โตแล้วนะครับผม นกกระทานี่ ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูอีก คอกนึงนะครับผมนะครับที่เพิ่งฟักออกมาเมื่อวันก่อนนี้นะครับ นี่ครับผมลูกนกอายุ สามสี่วันนะครับผม ก็เยอะนะครับ ฟักทีนึงก็ทีละ แปดสิบถึงร้อยฟองนะครับผมครับ นี่นะครับแล้วก็ เมื่อออกจากไข่แล้วก็เราก็ควรที่จะ อบทันทีเลยนะครับผมให้ความอบอุ่นนะครับ ก็ ให้อาหารเขาพร้อมกินเลยนะครับผมเพราะว่า นกกระทาที่ฟักออกมาแล้วนี่ก็จะกินอาหารทันทีนะครับ ส่วนไข่เชื้อนะครับ ก็ ปล่อยให้ตัวผู้กับตัวเมียผสมกันนะครับผมนะครับ ไข่เชื้อเราปล่อยไว้ ไม่เกินสิบวันนะครับผมให้เรารีบเอาเข้า ตู้ฟักนะครับเพื่อ ประสิทธิภาพนะครับผมนะครับในการ ฟักออกมาเป็นตัวนะครับ หรือว่าโอกาสรอดนั่นเองนะครับ นี่นะครับผมก็เดี๋ยวรอรวบรวมนะครับ ผมเข้าตู้ฟักเพิ่มนะครับ เพราะว่า ตอนนี้พ่ออุทัยก็จะ ขยายนะครับ ขยายเล้าขยายกรงเพิ่มนะครับ ผมเพิ่มจำนวนนกเพราะว่า ไข่ไม่พอขายนะครับผมนะครับ ครับก็มาอัปเดตนะครับเลี้ยงนกกระทาก็ ง่ายๆนะครับผมแต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเรื่อง อาหารที่เยอะนะครับผมนะครับเพราะว่านกจะกินตลอดเวลานะครับ ก็มาอัปเดตขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับ การรับชมครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดแชร์กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อที่ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมานะครับผม ครับ เลี้ยงนกกระทาครับอาชีพ เสริมหรือว่าสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมครับขอบคุณมากครับ